ใช่ตอนนี้กูขอแบบ ตอนนี้ขอแบบอย่าพึ่งเนาะ อ่ะเข้าเกมได้เลยเดี๋ยวเข้าตาม
ยอมรับว่ากูไม่ชอบแบบแนวต่อยตีกันเท่าไหร่มันทำให้กูรู้สึกแบบโอ้ยอยากสู้ใครไม่ได้เลย
ไม่ ไม่เป็นไร
มึงคิดว่ามึงสู้ใครไม่ได้คนเดียวเหรอกูก็ไม่สู้เพื่อน
ยิ่งมึงตายบ่อยของยิ่งโกงน้อง แต่ตอนนี้กูหาใครไม่เจอเลย
เกลืออยู่
กูกำลังพาทูเรียลอยู่
อ๋อ
เอล illusion คืออะไร What is it
ก็คือ Illusion
คืออะไร
เป็นแบบสุ่มของจากเกมนู่นนี่นั่น หรืออนิเมะดังนู่นนี่นั่นออกมา
แอบสุ่มของจากเกม
เออแล้วก็ต่อยกัน ส่วนมากไม่มีอะไรมากอะแก
กูไม่ค่อยอยากเล่นเกมแนวนี้เลยวะไอ้เหี้ย
เอาของ เอาของมาทุบหัวกันเล่นๆไม่มีอะไรหรอก เมื่อก่อนฉันก็ไม่ชอบ แต่แกเล่น
เอางั้นเปลี่ยนแมปสิ
เดี๋ยวนะถ้าแกไม่ชอบเกมแนวนี้แล้ว
ฉันอยากเล่น Attack on Titan นะ
เมื่อก่อนอะฉันก็ไม่ชอบแต่พอเล่นไปสักพักมันก็โอเคอะมันก็ชินดี
แง้ว
อยากเล่นเลยนะ
ฮะ
อืม
พูดว่าอะไรนะ
ฮะ
ฉันเบาเสียงแกแล้วฉันไม่ได้ยินจริงๆอ่ะฉันว่าฉันควรเปิดเสียงแกให้สุดไปเลย
อยากเล่นอะไรนะ
ไม่เป็นไรฉันยอมเสียงเบาได้แต่ฉันต้องฟังแกให้รู้เรื่อง อ่ะโอเค น่าจะรู้เรื่องละ เล่นอะไรอ่ะสรุป
อือฮึ แล้วแต่
เล่น Attack on Titan เนาะสรุป
อันไหนดีกว่า
เอ้าก็ Revelation นั่นแหละอยากเล่น
อืม
หรือจะเล่นเบสบอลให้เลือก
ก็ได้ อืม
คะ
เล่นบอลสิวะไม่ใช่เล่นเบสบอล
โอเคค่ะ
มามันเป็นเบสบอล
ไม่เอาเป็น Attack on Titan ดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เอ้า อ่าแป๊บแป๊บแป๊บออกเกมก่อน เรื่องเยอะเราอะ
ยอมไปเล่นบอลดีกว่าไม่ใช่เบสบอลอ่ะ
อ่ะไม่เล่นบอัลจะเล่นบอล
ชีฟ งเสียง ที่ ชีฟังเสียง
ไม่เล่นเบสบอลจะเล่นบอล
ไม่ครบอ่ะ
ฮะ
ชีฟังแค่คำว่าบอลอ่ะ
ทำไมอะ
ฉันยอมไปเล่นบอลดีกว่านะ
ว่า สรุปจะเล่นอะไรเอาดี
เอา เงียบเลย
ฮัลโหลจะเล่นอะไร
ทุกอย่างดูเงียบไปหมด
ก็ให้กูทำอะไรอะ
ฮัลโหลได้ยินกูไหม
Attack on Titan Revolution เล่นไงแล้วนะกูลืมละ
ฮัลโหล
อือหือ
อ่าฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว
โอเคจะเล่นอะไรสรุป
แล้วแต่ ที่ไม่เอาเบดบอลส์กับบ็อกฟุกอะ ฉันไม่ชอบบ็อกฟุกเลยอะ
อ่ะ
บ็อกฟุกบ็อกฟุก
แป๊บหนึ่ง กูอยากเล่นนะแต่มันมีไอตัวหนึ่งมันเล่นอยู่อะ ซึ่งกูไม่อยากจอยเซิร์ฟเวอร์มัน
อืม
ยิว
บัตเอล
แล้วก็ ฉันรู้สึกเหมือนแก stream แล้วเสียงตัดบ่อยอะ
ไม่รู้
จริง
ถามพิวเอง
เคอยู่เซิร์ฟนั้นใช่ไหมงั้นกูไปเซิร์ฟอื่น ฉันจะไม่เข้าใกล้แกฉันจะไม่อยู่ที่เดียวกับแกฉันจะไม่หายใจร่วมที่เดียวกับแก เซิร์ฟนี้ไม่ได้เหมือนเคยเล่นแล้วนะแต่จำไม่ได้แล้ววันตอนไหน อืม
โอ้ยเหี้ยแบตเตอรี่กูเหลือต่ำขอบคุณ
อืมผิวแบตต่ำ อืม ไม่ได้เล่นนานแล้วแฮะ
ช่วงนี้เครียดๆสิวขึ้นเต็มเลย
โอเค
เซ็ง
ไม่ได้เล่นนานแล้วเล่นไงวะ แป๊บนะ โอเค ทำไมหน้าตาน่ากลัวอย่างนี้วะแป๊บ เห่าทำไม ไม่เห่าได้ไหม โอ้โหอันนี้อะไรหน้าม้าไอ้เหี้ย
โอเคกูไปชาร์จแบตก่อนละกัน
ได้ได้
เออกูจะได้ไปอาบน้ำด้วยโชคดี
ได้ได้
กูบีด
มี ฮะอะไรนะ ไก่อะไรนะ
The fuck
ไม่เอา เอาต้มยำก็ได้แม่ ต้มยำปลาป๋องอะ เออไข่เจียว ทำไมจมูกหน้าตาน่ากลัวจังเลย
โอ้โหโลด้วยเหรอ
ฮะอะไรนะ
อ๋อคนละแมปกันนี่หว่า
เอาคนละแมปเหรอ
เอ้าคนละแมปกันนี่หว่า รอฉันได้ Legendary Mythical เดี๋ยวค่อยไปเล่นแล้วกัน
อันนี้คืออะไรอะ โลได้10 รอบนะ
ไม่รีบ ใครโลได้แค่10รอบครับไม่มีหรอก
ได้10 รอบก็ถือว่าเยอะอยู่มั้ง เออได้แต่อันไม่ดีเลย
นะทำไม invite code
ทำไมดวงไม่ดีเลยวะ วันนี้ก็ได้ขี้เกียจสุ่มแล้ว
เอ้า invite code น้อยใจ
มีโค้ดด้วยเหรอ
ไงอ่ะไว้ใจ
ใช้ไม่ได้เลยไม่ต้องใช้แล้วดูจากทรงอ่ะ
ปั่นได้แลแต่เมื่อกี้มัน ฉันนึกว่ามันใส่โค้ดได้ไอ้เชี่ยมันใส่ไม่ได้ เกมโคตรกากไงวะ
โลกนี้มันช่างโหดร้ายแต่มันก็สวยมาก
ไม่เล่นอะไรเหี้ยเอาเกมดีกว่า ไว้ใจไว้เหี้ย
ๆเห่าทำไม ถาม ถามว่าเห่าทำไม อืม โหลดนาน โหลดนานมาก อืม